Welcome to the English Channel Channel สำหรับคนที่ชื่นชอบภาษาอังกฤษ และพร้อมที่จะเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการฝึกสนทนาภาษาอังกฤษด้วยคำถาม Do you like Do you like นะครับ เป็นการถามเกี่ยวกับสิ่งที่คุณชอบหรือไม่ชอบ Do you like เป็นคำถามแบบ yes no question คือคำถามที่ต้องการคำตอบให้อยู่ในรูปของ yes หรือไม่ก็ no เป็นการตอบคำถามแบบง่ายๆ ซึ่งเหมาะสำหรับเด็กๆ หรือผู้ใหญ่เองที่กำลังมองหาวิธีการสอนให้กับลูกๆ หลานๆ หรือน้องๆ หรือผู้ที่กำลังสนใจที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษแต่ไม่รู้จะเริ่มเรียนจากตรงไหน ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปฝึกสนทนาได้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรู้จักกับคำศัพท์ที่เราจะถามนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราจะถามเขาถามอะไรคำศัพท์ที่เราจะถามนั้นคืออะไร ในที่นี้นะครับ ผมได้ยกตัวอย่างนะครับ ก็คือ สี่คำก็มีคำว่า apple candy hamburger แล้วก็ popcorn นะครับ แล้วผมจะเอาคำศัพท์ สี่คำนี้ไปต่อท้ายประโยคของคำถาม do you like นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เมื่อเราเอาคำศัพท์เหล่านั้นแล้วมาต่อท้ายประโยคของ do you like นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเราจะถามว่าคุณชอบกินแอปเปิลหรือเปล่า เราก็จะถามเขาว่า do you like apple แต่ถ้าเราอยากจะถามว่าคุณชอบกินลูกอมหรือเปล่า โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยเราจะถามว่า do you like candy do you like candy เปลี่ยนจาก candy ครับเป็น hamburger บ้าง Do you like hamburger แล้วก็ Do you like popcorn นะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนคำศัพท์จากสี่คำนี้นะครับ เป็นคำศัพท์อื่นๆได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ เราก็สามารถที่จะถามเขาได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นขนม snack cracker อะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะมาต่อท้ายของประโยค เช่น do you like donut do you like cracker do you like snacks นะครับ เมื่อเราถามเป็นแล้วนะครับ ในส่วนของคำตอบนั้นง่ายนิดเดียวนะครับคำถาม do you like คำตอบ yes กับ no ถ้าชอบก็คือ yes I do แต่ถ้าไม่ชอบก็แค่ no I don't แค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะถามและก็ตอบได้แล้วนะครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องเอาสิ่งที่เราเรียนนั้นนำไปปฏิบัตินะครับ โดยที่เราหากระดาษมาคนละหนึ่งแผ่นนะครับ ทีนี้เราก็แบ่งกับคู่สนทนาของเราคนละแผ่น อดัม ลอร่า นะครับ อ่า เนี่ยจะเป็นชื่อคนนะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นสิ่งที่เราจะถามนะครับ เรามีอะไรที่อยู่รอบๆตัวเรา เราก็สามารถที่จะใส่ลงไปนะครับ แล้วก็นำไปถามได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคำตอบของคู่สนทนาของเราตอบว่า yes I do เราก็อาจจะมีสัญลักษณ์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปยิ้ม หรือว่าอาจจะเป็นขีดถูกก็ได้นะครับ ในที่นี้แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะเขียนว่า yes I do ถ้าชอบเนี่ยใส่อะไร แต่ถ้าไม่ชอบเนี่ยใส่อะไร ในที่นี้ผมยกตัวอย่างเป็นรูปยิ้มกับไม่ได้ยิ้มนะครับ ถ้า yes I do ก็คือชอบก็คือยิ้ม แต่ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ยิ้มนะครับ ในที่นี้นะครับตัวอย่างประโยคเดียวที่ผมถามก็คือ Adam ถาม Laura ว่า do you like apple ลอร่าก็ตอบว่า yes I do แล้วเราก็มาเขียนในช่องของลอร่าดูนะครับ ลอร่าแล้วก็ตรงกับช่อง Apple เนี่ยครับ จะเป็นรูปยิ้มใช่ไหมครับ แสดงว่าลอร่านั้นชอบกิน Apple แต่ก่อนที่เราจะไปฝึกนั้น ขอทิ้งท้ายด้วยคำพูดที่ว่า if you want to be a good English speaker, speak now. ถ้าคุณอยากจะเก่งในการพูดภาษาอังกฤษก็พูดตอนนี้เลยนะครับ หากดูจบแล้วอย่าลืมยกนิ้วโป้ง จิ้มปุ่มไลค์ทุกคลิปจะไม่หนีไปไหน หากกดปุ่ม Subscribe ถ้าอยากรู้ว่าคลิปใหม่มาเมื่อไหร่ นู่น ปุ่มกระดิ่ง กดเลย